สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเหมาะกับผู้คนอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชม ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รอบดาวแล้วนะคะ มาวันนี้เมื่อวานได้แต่ตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาได้แต่ตัวรูดไหม หืยมาฟันสองนะคะ มาฟันศูนย์เอ๊ะแต่ฟันก็โอเคอยู่นะทุกคน ฟันให้เลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพัดลม ใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมนี่ หกสี่มาจริงๆเห็นไหม บ่อยากสิพากเลยเนาะพี่น้อง นะคะประมาณนี้ มาคือมาทุกคน เนี่ยลอยมาทุกวันเลย เป็นตานาอีหลีเด้อ บ่น่าพลาดเลยอ่ะเอาจริง สองหนึ่ง เป็นสองเจ็ด อ่าแล้วอะไรนะ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละ สี่หนึ่งอะไรเอ่ย สี่หนึ่งเก้า สามแปดค่ะ นะ สี่หนึ่งเก้าสามแปด วันนี้ ถ้าไปถ้าไปแค่สี่ตัวก็สี่หนึ่งสามแปด ขาตั้งกล้องหนูไม่ดี เพราะว่าหนูอ่าเรียกว่าอะไรนะชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยแล้วแบบ ตั้งขากล้องไปด้วย หนูง่วงนอนแล้ว จะทันลงลาวเอ็กให้ไหมเนี่ย อัดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพี่น้อง เจ้าเคยเป็นบอ อืม อ่ะเน้นนะคะ ตามสูตรตามสูตร แปดเจ็ดแหละ อืม สี่เก้าสี่หกทุกคน สามตัวได้อะไรบ้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า นี่หนูมองจากสายตานะ ว่านะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะ ถ้าจะเบิ้ลนะทุกคน ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละ ทุกคนเอาศูนย์ใส่ไหม อืม ถ้าจะเบิ้ลก็ ศูนย์ศูนย์เหรอ เน้นอีหยังล่ะพี่น้อง นี่คือเน้น อืม เด่นสองกับห้าค่ะ นี่นะทุกคน นี่นะทุกคน ถ้าจะแยกดาวนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สามสอง สามหก สามเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ พรุ่งนี้ไม่มีสองหนึ่งกับหนึ่งสองนะ ถ้ามาก็คือตัวใครตัวมันเด้อ บอกไว้ก่อนนะคะ สองหนึ่งกับหนึ่งสองเนี่ย กับสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ย ถ้าตัว ถ้ามาก็ตัวใครตัวมันนะ หนูบอกไว้เลย <laughs> อันนี้แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ หนูเกรงใจมากๆเลยนะทุกคนนะ
ไม่รู้จะไปไหนนะ จะไปไหนก็ เปลี่ยนทางไปเรื่อยเลย
เฮ้ นะฮะ นี่ อืม แฮะ ถ้าเด่นก็สองหนึ่งสองห้าสองแปด ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะฮะ อ่า เน้นนะคะ เน้นนะ อืม นะคะทุกคน นี้ ดาวปกติกับดาว VIP ชัดไหม ถ้าจะเบิ้ลก็ประมาณนี้แหละค่ะ นะ แยกดาวก็ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สามสอง สามหก สามเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ถ้าใครแยกดาว ถ้าใครนะคะ ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ วิน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ดาววัดใจมากๆนะคะ วันนี้ทุกคน อันนี้คือสามตัวหนูจับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติมันจะมี สี่หนึ่งเก้าสามแปด นี่แหละ จะเติมศูนย์เข้าไปนะคะ ศูนย์ก็คืออยู่ในใจว่ามาจากไหน แต่ไม่บอกว่ามาจากไหนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าใครจะไปก็ไปนี่ สี่ตัวก็ได้ ไปห้าตัวก็ได้นะคะ ไปหกตัวก็ได้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ สำหรับดาวนะคะ ไม่มีอะไรให้แน่นอนสำหรับดาวนะคะ นะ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  ถ้ามาสองหนึ่งเป็นสองเจ็ดก็ตัวใครตัวมันนะทุกคน หนูไม่รู้เหมือนกัน ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์กันทุกคนเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ